Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S วัน กันอีกเช่นเคยนะ แล้วก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สับวิทวิญญาจารย์ โดยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงทีมตัวละครในอนาคตนะ จะเป็นทีมถังเฉิน แล้วก็ทีมน้องเชียร์เล่นเสียในอนาคตที่เป็นระดับ เอส พี ดังนั้นเนี่ยทีมมันจะเป็นแนวทางแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูตารางจากเวียดนาม ซึ่งตารางที่แล้วเนี่ยผมแนะนำไปแล้วเนาะจะเป็นทีม พี วี พี กับ พี วี อี ซึ่งเวียดนามเนี่ยเขาก็ทำได้โอเค ตรงเป๊ะกับเซิร์ฟจีนเลย ผมก็เลยเอามารีวิวเรียบร้อยแล้ว และตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นกระแสดีมากสำหรับเวียดนามนะ เขาได้โพสต์แล้วก็ทางเพจเนี่ยได้มีการเอารูปของเขาไปลง เขาก็เลยมาทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ซึ่งมันจะเป็น พี วี อี แบบเน้นๆเลย มันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่นนะครับผมสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆ ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay นะ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านเนี่ยเปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้ว ตอนนี้ร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ไม่ว่าทุกคนเนี่ยจะตื่นมากี่โมงก็สามารถเติมเกมได้ที่ PowerPay นะครับผมจะเป็นเกม Douluo Dalu Genshin Impact หรือว่า Tower of Fantasy เกมใหม่ๆอะไรอีกมากมายนะครับผมเติมได้อย่างแน่นอนสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆเนี่ยก็ห้ามพลาดนะสำหรับร้านเติมเกม PowerPay เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันอย่างแน่นอนไปเดี๋ยวเราไปดูตารางกันเลยดีกว่าเอาล่ะนี่ก็คือตารางตัวใหม่ที่เขาได้จัดซึ่งมีรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะครบถ้วนมากกว่าเดิม จะเป็นทีม พี วี อี ทั้งคู่เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดซึ่งทีม พี วี อี ด้านบนเนี่ยจะเป็นทีมที่ถังซานอาวุธลับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นทีมถังเฉินแบบเพียวๆเลยไม่ต้องใช้อาวุธลับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยถังเฉินตัวเดียวเนี่ยมันจะแรงสู้อาวุธลับได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเดี๋ยวผมจะให้คำตอบในคลิปนี้นะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูด้านบนก่อนนั่นก็คือตัวนี้นะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเรามาเริ่มจากด้านบนตารางด้านบนเนี่ยแน่นอนเลยว่าก็ใช้เป็นถังลับ ส่วนอาวุธรองเนี่ยเราต้องใช้เป็นหน้าไม้ติดมือนะซึ่งหน้าไม้ติดมือเนี่ยมันจะทำให้ยิงอาวุธลับแรงขึ้นนะครับผมก็เป็นตามนี้เลยโดยจะปลดหนึ่งดาวแล้วก็จะปลดอีกทีเนี่ยจะเป็นห้าดาวซึ่งเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่ใช้กรงเล็บเทพเทพเหินไปหา เพราะว่าให้ถังเฉินยิงไปแล้วเนี่ยให้กรงเล็บยิงไปได้เป็น damage เสริม ซึ่งแน่นอนเลยว่าถังเฉินเนี่ยตีกระดูกแรงไม่ได้หวัง damage จากถังซานอาวุธลับแล้ว ตอนนี้คือเราไปหวัง damage จากถังเฉินล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้กรงเล็บเทพเหินไปหานะ ก็ใช้เป็นตัวนี้แทน ส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพายุเข็มดอกสาลี่แล้วก็เป็นนกยูงลำแพนอันนี้ปรับใช้ตามสถานการณ์นะ ซึ่งนกยูงลำแพนที่จะให้ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตีสายปีก พายุเข็มดอกสาลี่ถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นสายโจมตีว่องไวนะเอ้ยไม่ใช่สายโจมตีหนักขอโทษทีทุกคน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นลูกปลายปีกวิญญาณ ซึ่งจะมี passive คล้ายๆกับตัวนี้เลยนั่นคือทำให้อาวุธลับเนี่ยยิงแรงขึ้นนะครับผมก็ใส่ตามนี้นะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นถังเฉินแน่นอนเลยว่าขาดไม่ได้นะ ตอนนี้เขาก็ได้มีการปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นนั่นก็คือเซียงเซียงนะครับผมก็วงแหวนตามนี้เลยโดยอัพเป็น speed นะ อันนี้อ่านว่า speed แล้วก็จะมีถังเย่หัวนะครับผมถ้าเกิดว่าใครปั้นดาวมาแล้วเนี่ยจะสามารถเล่นได้แนะนำว่าเป็นสองดาวแดงนะ ก็เล่นตามนี้เลยครับผมก็จะเป็น สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง ตามนี้เลย ซึ่งสามารถเอามาแทนเสียงเสียงได้นะ แล้วก็ตัวขี่ลมเนี่ยสามารถแทนได้ทั้งสองทีมเลยจะแทนด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาก็ได้ แล้วก็จะมีเป็น เจียงจูซึ่งเจียงจูเนี่ยก็อัพเป็น speed หรือว่าใช้เป็นมารอสูรทุกคนก็สามารถเลือกได้ปรับใช้ตามทีมโดยทีมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะตัวที่สามตัวที่สี่อ่ะคุณก็สลับใช้ตามสถานการณ์ต่อไปเดี๋ยวเรามาทางด้านของสายควบคุมกันบ้างนะซึ่งปอกไซซีเนี่ยจะสามารถมาแทนได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่มีห้าดาวแดงจะใช้เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีแต่ถ้าเกิดว่าใครมีห้าดาวแดงเรียบร้อยแล้วก็ใช้เป็นหนึ่ง สอง สอง สองอันนี้ปอไซซีซึ่งเขาไม่ได้ใส่ไว้ให้แน่นอนเลยว่าปอยซีตอนนี้มันยังไม่มาดังนั้นเนี่ยเราจะใช้เป็นวงแหวนตามนี้ก่อนเนาะอ่ะแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราสามารถใช้หัวอู่ได้เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นสอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอาจจะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็สายควบคุมตัวต่อไปเนี่ยจะมีทางด้านของฮูเลน่าจะมีอยู่สองสายนะครับผมนั่นคือสอง สอง สอง หนึ่งหรือว่าจะใช้เป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งก็ได้อันนี้ดีทั้งคู่แต่ถ้าให้ผมแนะนำตัวไหนดีที่สุดผมแนะนำเป็นสอง สอง สอง หนึ่งดีกว่านะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นทางด้านของสายควบคุมตัวใหม่ที่เอ่อเป็นอนาคตอีกยาวไกลเลยซึ่งสามารถมาแทนได้ก็จะเป็นนางเงือกน้อยของเรานั่นเองซึ่งนางเงือกเนี่ยไม่น้อยแล้วนะ <laughs> เป็นผมสีขาวโอ้โหบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยก็จะเป็นสอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับผมโดยอัพเป็น speed เหมือนกันเลยนะตัวนี้ก็อัพเป็น speed หัวเลน่าอัพเป็น speed ตัวนี้ก็อัพเป็น speed ทั้งคู่เลยโดย tier พวกนี้เนี่ยทุกคนสามารถปรับใช้ได้ผมบอกเลยว่าแรงทั้งคู่ครับผมซึ่งทีมด้านบนตรงนี้เนี่ยทุกคนก็คงรู้จักเป็นอย่างดีเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีถังเฉินห้าดาวแดงใช่ไหมอ่ะก็จะมีเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมก็ด้านบนเนี่ยทุกคนคงจะรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วเพราะว่าเราตอนนี้เราก็ใช้เป็นอาวุธลับคู่กับถังเฉินเนาะเรายังไม่ได้มีสีดาวแดงแต่ถ้าเกิดว่าเรามีสีดาวแดงเราสามารถเอาถังเฉินมาเล่นเพียวๆบางคนจะสงสัยว่าอ่ะมันแรงเท่าอาวุธลับเหรอ มันแรงกว่าครับผม ซึ่งการแรงกว่าเนี่ยคุณต้องดูด้วยว่าคุณเนี่ยปั้นอาวุธลับเนี่ยดาวมันโอเคไหม คุณต้องเทียบนะว่าทีมที่คุณใช้ถังลับด้วยเนี่ยมันแรงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันแรงคุณก็ใช้เป็นถังลับเนื่องจากถังลับเนี่ยคุณดาวโอเคอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีสีดาวแดงแล้วนะอยากเล่นถังเฉินตัวเดียวก็ลองเอามา test ดูเพราะว่าถังเฉินสีดาวแดงเนี่ย damage มันรุนแรงเท่ากับอาวุธลับเลยนะดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธลับในอนาคตเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครมีสีดาวแดงพร้อมกับวงแหวนแสนปีอันนี้ลอง test ดูนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีแค่สามดาวแดง damage ก็แทบจะแรงกว่าพายุเข็มดอกสาลี่หนึ่งอ่าห้าดาวแดงเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถังเฉินผมสีดาวแดงเมื่อไหร่ผมจะมา test ให้ดูนะว่าทีมที่มีถังซานอาวุธลับกับทีมที่ไม่มีถังซานอาวุธลับตัวไหนเก่งกว่าซึ่งคุณต้องเลือกนะครับผมให้เหมาะสมกับทีมตัวเองด้วยทีมไหนมันแรงกว่าคุณก็ใช้เป็นทีมนั้นเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูทีมรูปแบบที่สองที่ไม่ต้องมีอาวุธลับกันเลยดีกว่าโดยตัวนี้เนี่ยทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ปั้นอาวุธลับต่อแล้วคุณต้องมาใช้ทีมแบบนี้เพราะว่ามันแรงกว่าอาวุธลับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสามารถไปถึงดาวลุ้งอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเล่นได้ซึ่งทีมตัวนี้เนี่ยเป็นทีมในอนาคตอย่างมากเลยแต่ผมเนี่ยก็จะสามารถแตะถังเฉินได้สีดาวแดงแล้วถ้าเกิดว่าผมแตะสีดาวแดงเมื่อไหร่ผมจะมา test ดูว่า อาวุธลับเนี่ยกับถังเฉินตัวไหนมันจะแรงกว่ากันอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย แต่ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ขึ้นผมสุ่มไปแล้วก็คือหลุด rate ไปสามรอบโอเคผมไม่สุ่มแล้วนะรอให้มันขึ้นสีดาวแดงเองดีกว่า โดยทีมก็จะเป็นประมาณนี้ครับด้านบนเนี่ยจะเป็นแถบของทีมเชียนเรนเซียเลยนะทุกคนเชียนเรนเซียตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครระดับ เอส พี นะทุกคนซึ่งมันเป็นตัวละครในอนาคตอีกยาวไกลเลย แล้วก็ตัวนี้ทีมด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นทีมถังเฉินก็จะเป็นประมาณนี้เรียงตามนี้นะทุกคนอ่ะอย่าเข้าใจผิดนะเดี๋ยวผมจะมาพูดดีกว่า <laughs> เผื่อบางคนเนี่ยอาจจะงงอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เชียนเล่นเซียเอ้ยไม่ดิเริ่มที่ถังเฉินกันแล้วกันนะเพราะว่าถังเฉินเนี่ยมันมีเชียนเล่นเซียเนี่ยอีกยาวไกลใช่ปะเราเลือกเป็นถังเฉินก่อนกันแล้วกันถ้าเกิดว่าเราไปตีสายปีกเราก็ใช้เป็นเชียนเล่นเซียอ่ะจะคล้ายๆตัวไหนอ่ะคล้ายๆอาวุธลับเลยซึ่งถังเฉินเนี่ยจะเป็นเหมือนพายุเข็มดอกสาลี่ส่วนเชียนเล่นเซียเนี่ยจะเป็นเหมือนนกยุงลำแพนดังนั้นเนี่ยก็ในการเล่นเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันเนาะอ่ะก็สามารถเลือกตัวละครลงได้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเซียงเซียงซึ่งเซียงเซียงเนี่ยก็ใช้ได้ทั้งทีมเชียนเล่นเซียแล้วก็ทีมถังเฉินเลยทุกคนก็ใส่เป็นถังเฉินเซียงเซียงนะครับผมจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ตัวละครต่อไปเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเสี่ยวไปนะจะเหมาะสำหรับทีมน้องเชียนเล่นเสียมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าถังเฉินเนี่ยจะเหมาะสำหรับเจียงจู้อ่ะตัวนี้ก็เลือกเอานะครับผมอันนี้มันเป็นแถบตัวละครนะแล้วก็ต่อไปสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นถังเย่หัวแล้วก็ปอไซซีนะตัวนี้ต้องเน้นหน่อยว่ามันต้องมีในทีมอ่ะแล้วก็ตัวละครสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นนางเงือกน้อยของเรานั่นเองซึ่งเป็นตัวละครที่หลังเชียร์เล่นเสียจะมาอีกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทีมถังเฉินก็แนะนำเป็นหูเลน่าดีกว่านะครับผมอาจจะเป็นประมาณนี้โดยทีมตรงนี้ก็จะเป็นทีมถังเฉินนะก็เรียงเป็นตามนี้เลยส่วนเชียร์เล่นเสียเนี่ยก็จะเรียงเป็นตามนี้ซึ่งเขาจัดเซตให้เรียบร้อยแล้วทุกคนก็สามารถแคปได้นะหรือว่าอยากดาวน์โหลดรูปตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ทุกคนก็สามารถโหลดแล้วก็เอาไปแชร์ต่อกันได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เครดิตไว้ให้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยสำหรับใครที่งงตรงไหนเนี่ยก็รอดูใน live stream แล้วกันซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่มี live stream จะ live stream กันอีกทีก็จะเป็นวันอาทิตย์เนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหไม่มีกิจกรรมอะไรให้เล่นเลยคาดว่าน่าจะโผล่อีกทีจะเป็นทางด้านของกิจกรรมปลูกพิษแล้วก็ตู้สุ่มปอไซซีนะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีหลังสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes still you're on my way fuck you bitch กูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลงที่มึงเพราะมึง